สวัสดีค่ะ วรินญาพาลุยค่ะ วันนี้วรินญาพาพี่น้องมาลุยบ่อดินจ้า มากับสามีเช่นเคย พาพี่น้องมาลุยแปลกๆ เด้อค่ะมื้อนี้จ้า บ่อดิน แมคโครฮิตาชิ 200 จ้า มื้อนี้มาขุดดิน วิ่งงานกันจ้า ขุดบ่อเพื่อเลี้ยงปลาเลี้ยง มากับเสี่ยโอดัมซิ่งจ้า อยู่บ้านหลายกะเซ็งจ้าพี่น้อง มานำสามี สิพาพี่น้องพาไปเบิ่งวิธีทำงานของเพิ่น ขุดด้วยแมคโครฮิตาชิ 200 จ้า น้องส้มจ้า อยู่นี่ 3 มื้อแล้วจ้า วันนี้ก็น่าจะปิดบ่อ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งจ้า วรินญาพาพี่น้องมาเบิ่งบ่อดิน พามาลุยแปลกๆ ใหม่ๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ บ่อดิน ไปลุยกันจ้า พร้อมลุยจ้า เริ่มงานแล้ว ตักจ้า เต็มรถ วันนี้พาพี่น้องมาลุยบ่อดินจ้า เต็มแล้ว มีหลายบ่อเลยจ้า นี่บ่อข้างบนเสร็จแล้วเพิ่นก็เอาน้ำลง เลี้ยงปลา ทำเกษตรจ้า บ่อข้างล่างนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดนี่ก็ใหญ่อยู่จ้า เป็นไร่พุ้นละจ้านี่ เสี่ยโอดัมซิ่ง มาแล้วจ้า คันต่อไป แมคโครสบายจ้า นั่งอยู่ในแอร์ ขับอยู่ในแอร์เลย ไม่ต้องร้อน เสร็จแล้วก็ไปเทกันจ้า มาจ้า ตักเสร็จแล้วเขาก็มาเทกันจ้าบัดนี้ นี่จ้า โชเฟอร์เสี่ยโอดัมซิ่ง <laughs> มากับสามีจ้ามื้อนี้ ติดรถเข้ามา
สายดำ
อยู่บ้านฮ้อนมาตากแอร์ในรถจ้า นี่ทางไปส่งเรา
ไล่อิหยังก็ว่ามีไล่อิหยัง
ฮะ
ว่าไล่อิหยัง
ไล่อีหยังบ่ เพิ่นจะเอาไป
จำได้ไหม
ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็ทาเขาอยู่นั่นล่ะจ้ะ แล่นงานอยู่ก็มีคนติดต่อเอาดินเรื่อยๆ จ้า หน้าฮ้อน งานดินก็สิมีเข้ามาเรื่อยๆ เฮ็ดหลายอย่างจ้า ตอนนี้บ่อดินเราอยู่บ้านหินตลาด ตำบลโนนสะอาด อำเภอศรีบุญเรืองจ้ะ บ่ไกลจากบ้านดอกจ้า 10 กว่าโล จากบ้านมา แต่ว่ามันขึ้นคนละตำบล พาพี่น้องไปเทเด้อจ้า มานี่จ้า ถึงหม่องเทกันแล้วจ้าพี่น้อง วรินญาพามาลุยจ้า มื้อนี้พามาไกลบ้านจักหน่อยจ้า หม่องเทเฮาจ้า อยู่ประมาณนี้ เจ้าเอาดินถมเฮือนถมบ้านไปใส่จ้า สร้างบ้าน ถมดินถมปลูกต้นหมอกต้นไม้ไปจั่งซี้จ้า อยู่ประมาณนี้ นี่วรินญาพาพี่น้องมาลุยแปลกๆ จ้า เสี่ยโอดัมซิ่งจะเทแล้ว นี่เอา 30 กว่ารถจ้า ตรงนี้เพิ่นสิเฮ็ดเฮือน เฮ็ดบ้านเพิ่นจ้า เสร็จแล้วก็ไปเอาเที่ยวใหม่แม่งสิจ้า อยู่เบิดมื้อละ จนกว่าสิเบิดบ่อจ้า จนกว่าสิปิดบ่อได้ นี่เขาก็อยู่ 3 มื้อแล้ว ก็ไปเอาเที่ยวใหม่จ้า นี่ 3 มื้อ มื้อนี้ก็สิได้ปิดบ่อจ้า มื้อนี้ก็สิปิด แต่ละบ่อก็สิ 3 มื้อ 2 มื้อแล้วแต่งานจ้า ตรงนี้เพิ่นเอา 30 รถจ้า สำหรับคลิปนี้ก็วรินญาพามาเบิ่งเขาขุดดินจ้า สำหรับผู้ใดมักก็ฝากแหน่เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ให้วรินญาแหน่ กดกระดิ่งให้วรินญานำเด้อจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าวรินญาสิพาไปลุยอิหยังก็สิเอามาฝากพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ